มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใยมิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปมิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินศฤงคาร จงสละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อย งามแล้วทุกประการแก่เฒ่าหนังยาน แต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพัน มันมาทำให้เข็ญใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาวนัยน์ตาก็มัว เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับหงอก หน้าตาเว้าวอกดูน่าบัดสี จะลุกก็อวย จะนั่งก็อวย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสรยามเข้าที่นอนพึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมารังแต่จะตาย ผู้ดีเข็ญใจก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้นมิติดตัวไปตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผีเปลือยเน่าพุพอง หมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียงรายแผ่นดิน แร้งกาหมากิน เอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมินาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกขวัญ เห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลย ไม่มีเกสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน อหังวันทามิสัพพาโส อหังวันทามินิพพานะปัจจโยโหตุ